ท่านผู้ฟังครับ งานหล่อช่อเนี่ยเป็นศิลปะของไทยแท้แต่โบราณ ไม่ว่าจะหล่อเป็นรูปขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หรือแม้กระทั่งรูปหล่อของนางกวักใครเห็นก็รัก เพราะฉะนั้นรูปหล่อของอาจารย์นำก็ไม่เว้นวายที่สร้างด้วยกรรมวิธีการหล่อช่อนี่แหละครับ แต่ถ้าว่ารูปหล่อของอาจารย์นำมีความพิเศษมากกว่านั้น หลังจากที่หล่อช่อเสร็จแล้วเนี่ยมีการตัดช่อ เจาะรูที่ก้น แล้วใส่มวลสารที่เป็นผงวิเศษของอาจารย์นำเข้าไป แต่ครั้งว่าจะอุดก้นแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันก็จะง่ายไป ทางผู้สร้าง ก็เลยเอาแผ่นเงินที่จะใช้อุดก้นของรูปหล่อเนี่ยครับ มาเข้าแม่พิมพ์ ปั๊มคำว่าชินวโรไว้ที่แผ่นเงินแผ่นนั้น ด้วยมูลเหตุนี้เอง ตัวแม่พิมพ์ทำให้เกิดรอยแตกต่างกันของคำว่าชินวโร จึงเป็นที่มาของการแบ่งบล็อกเป็นบล็อกธรรมดากับบล็อกนิยมครับ ตัวบล็อกนิยมที่ว่าคำว่าชินวโร ตัววอแหวนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ จะมีรอยแตก แล้วสระโอก็จะมีตัวทีภาษาอังกฤษ อยู่ด้านล่าง หมายถึงว่ามันแตกเป็นรูปตัวทีพอดีนะครับ แม่พิมพ์เนี่ย เอากันแบบชัดๆ ท่านผู้ฟัง เห็นจะๆเลยนะครับสำหรับรูปนี้ถ่ายมาได้ดีมากเลย วอแหวนมีรอยแตกตรงกลางวอแหวนเลย รวมทั้งสระโอก็มีตัวทีอยู่ที่ด้านล่าง เท่านี้ท่านผู้ฟัง ดูเป็นแล้วครับ ระหว่างบล็อกธรรมดากับบล็อกนิยม แต่ถ้าว่ายังมีองค์ประกอบอย่างอื่นที่อยากจะให้ดูอยู่ ประกอบที่ว่าที่ผมต้องให้ทุกท่านดูเนี่ย อย่างแรกเลย คือความชัดของพระ ทั้งสองบล็อกจะไม่เหมือนกัน ให้ท่านผู้ฟังสังเกตบล็อกธรรมดาองค์ซ้ายมือก่อนนะครับ แก้มอาจารย์นำจะมีรอยแผลอยู่นะครับ ที่แก้มเนี่ย เป็นแผลที่เกิดจากบล็อก ส่วนไหล่ของบล็อกธรรมดาก็จะมีรอยบากเหมือนกัน ต่างกันกับบล็อกวอขีด ที่จะไม่มีทั้งสองสิ่งนี้เลย รวมทั้งเนื้อพระ ความเข้มข้นความมีเสน่ห์จะไปอยู่ที่บล็อกวอขีดนะครับ เห็นแบบเนี้ย จะดูเป็นบล็อกธรรมดาเนี่ยสวยกว่าด้วยซ้ำแต่ถ้าเห็นองค์จริงเนี่ยความลึกของเนื้อ ความมีเสน่ห์ของเนื้อจะสู้บล็อกวอขีดมิได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องความชัด บล็อกวอขีดจะสู้บล็อกธรรมดาไม่ได้นะครับท่านผู้ฟังไม่เชื่อก็สังเกตริ้วหน้าผาก สังเกตลูกตาของอาจารย์นำก็ได้ หมดจากด้านหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหลัง ด้านหลังถ้าเปรียบเทียบกันแล้วความแตกต่างแทบไม่มี แยกได้แต่ว่าเนื้อพระเท่านั้นเองครับ ยุคหลังจะมี รูปหล่ออาจารย์นำออกมาแบบที่คอเอียงๆนะครับ แบบนี้ผมก็ไม่เก็บเหมือนกัน แล้วสุดท้ายท้ายสุดไม้ตายเลยครับ ท่านผู้ฟังรู้ไหมครับ ผมใช้วิธีดูก้นพระแยกเก๊แท้ของรูปหล่ออาจารย์นำ ในรูปที่เห็นเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าอันเนี้ยคือแท้ทั้งคู่ แต่มีองค์ประกอบที่ผมจะให้ท่านพิจารณา อย่างแรกเลย คือฝาอุดที่เป็นก้นเงินเนี่ย ผมจะเลือกแบบที่เรียบร้อย แบบประเภทเบี้ยวๆเนี่ยผมไม่เอามาเลยนะ ประเภทแบบปั๊มแล้วเอ่อโยเยเนี่ยไม่มีทางได้กินเงินพี่โบ รวมทั้งรอยเจาะของสว่านที่จะใส่ผงพิเศษรูปลิ้นเนี่ยจะเหมือนกันครับ ก็คือจะปลิ้นนิดหน่อย รอยปลิ้นจะเป็นลักษณะนี้ และสิ่งสุดท้าย ก็คือรอยแตกของก้นพระที่เป็นเนื้อโลหะ แตกคนละแนวก็ได้ อีกองค์หนึ่งแตกแนวนอน อีกองค์หนึ่งแตกแนวตั้ง แต่จะต้องมีความเป็นธรรมชาติของการแตก ไม่ใช่ว่าแตกแบบจงใจ ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยเขาจะจงใจแตกครับ อธิบายง่ายๆเลย ดูก้นเนี่ยจะเห็นเลย ผมจะแจ้งให้ท่านผู้ฟังทราบว่าบล็อกวอลขีดจะมีสามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งจะมีรอยบากเฉพาะที่ตัววอแหวนอย่างเดียว ไม่มีตัวทีใต้สระโอนะครับ แบบที่สองจะมีเฉพาะตัวทีใต้สระโอ ไม่มีรอยบากตรงตัววอแหวน ส่วนแบบสุดท้ายก็คือแบบในรูปเนี่ยจะมีครบ ทั้งวอขีดและตัวทีบาง ทั้งหมดทั้งสิ้นก็จะเรียกรวมกันว่าบล็อกวอขีดทั้งหมดแล้วครับ วันนี้ก็จบสาระความรู้แค่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ